ครับก็มาดูวิธีการ ต่อสายหน้าของ ตะขอเบ็ดสำหรับตก หนอนยางนะครับ ใช้ตกหนอนยาง อุปกรณ์ก็จะมีตัวเบ็ดนะครับ ที่เป็นตะขออย่างตัวนี้ แล้วก็สาย PE ตะกั่ว ลูกปัดแล้วก็ลูกหมุนถัง ตัวนี้ก็จะ เป็นหนอนยางที่เรามี แล้วก็มันจะมีหลายรูปแบบครับ แต่ตอนนี้ผมเหลือแค่ตัวนี้ นะครับ เริ่มแรกเราก็เอาสาย PE กับตัวตะขอเบ็ดเนี่ยผูกใส่กัน ตามแบบของแต่ละคน ผูกใส่กันไว้ เราก็จะมาร้อย ขั้นที่สองก็จะมาร้อยเข้ากับตะกั่ว ไปเข้ากับลูกปัด ลูกปัดเสร็จแล้วก็จะเป็นตะกั่ว ร้อยตะกั่วเข้ามา ก็จะได้อยู่ลักษณะอย่างนี้ ครับได้ลักษณะอย่างนี้ ก็คือจะเป็นตัวเบ็ดแล้วก็มาลูกปัดแล้วก็จะมาเป็น ตะกั่วนะครับ โดย ตะกั่วกับลูกปัดเนี่ยจะต้องเคลื่อนที่ได้จะต้องไม่แน่นไม่ถูกรัดแน่นนะครับ เวลาลงน้ำเนี่ยก็จะมีเสียงดังเนี่ย จะเรียกความสนใจของปลาได้นะครับ เวลาลงน้ำบางทีมันจะไปอยู่อย่างนี้ ตัวเบ็ดอยู่ทางนี้แล้วก็ตัวตะกั่วอยู่ทางนี้ เวลาเรากระตุกสายขึ้น จะดังแป๊กแป๊ก จะเรียกความสนใจของปลาได้นะครับ แล้วก็ปลายสายอีกด้านหนึ่งแล้วก็ผูกใส่กับลูกหมุนถัง กะประมาณศอกหนึ่ง นะครับแล้วผูกใส่ด้านนี้ แล้วแต่เงื่อนของแต่ละคนที่คิดว่า ผูกง่าย บางทีถ้าเราผูกไม่ดีมันจะลงไปเกี่ยวกับ บางทีเกี่ยวกับกอบัวหรือกิ่งไม้ในน้ำอย่างเงี้ยมันก็หลุดนะครับ ทั้งเหยื่อทั้งตะกั่วอะไรเราที่เราผูกไว้ก็ ขาดออกไป ครับนี่ผูก อันนี้ผมผูกแบบนี้ ถือว่าแน่นหนาเดี๋ยวเราก็ตัดตรงนี้ออกไป นะครับพอเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ด้านนี้คนละทาง เดี๋ยวเรามาเกี่ยวหนอนยาง วิธีเกี่ยวหนอนยางก็คือเวลาเกี่ยวแล้วมันจะอยู่ ลักษณะอย่างนี้ เวลาเกี่ยวแล้วก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็กะให้ดี ดูก่อนว่าอันไหนบนอันไหนล่างนะครับ วิธีเกี่ยวตัวนี้อยู่ล่างเราก็จะ เกี่ยวลงอย่างนี้ ก็ปล่อยออกมา ตัวนี้ตะขอเขาจะเป็น ตรงส่วนหัวตรงเนี้ยนะครับที่เห็นเนี่ย เขาจะทำล็อกตัวหนอนยางไม่ให้เคลื่อนที่ นะครับ ล็อกตัวหนอนยางไม่ให้เคลื่อนที่ มาทีนี้ก็ เราก็วัดดูจุดที่เราจะปล่อยเบ็ดขึ้น ก็อยู่ประมาณนี้ เอามาร์กจุดไว้เดี๋ยวเราก็แทงเลยทีนี้ แทงให้ทะลุ กะให้มันขึ้นตรงกลางพอดี นะครับ กะให้ขึ้นตรงกลาง ให้โผล่ออกมาเลย ครับพอโผล่แล้วจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยลูกเบ็ดเราก็จะโผล่ นี้เราก็เก็บคม ซ่อนคมเบ็ดในตัวเหยื่อไว้ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูได้ประมาณนี้ ครับ เวลาว่ายน้ำตัวหางก็จะกระดิกดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะครับ บางทีเราอย่างเงี้ยเรากระตุกขึ้น กระตุกอยู่ในน้ำ เวลาเราเจิกสายมันขึ้นไอ้ตัวนี้ก็จะกระตุกไป นะครับเสร็จแล้วครับแค่นี้ ต่อสายหน้า เดินหนอนยางหรือ วิธีการตกแบบเท็กซัสริกนะครับ หนอนยางเราก็หาซื้อตามร้านตกปลาทั่วไปมี มากมายหลายแบบนะครับ ครับขอบคุณครับ